ร่วมภาคภูมิใจ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น 60 ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม
ในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกมีความยินดีกับมหาวิทยาลัย คือ 60 ปีเนี่ยถ้าเป็นคนเนี่ยจะมองเหมือนว่าจะใกล้เกษียณนะคะ แต่ถ้าเป็นองค์กร 60 ปีนี่คือกำลังแบบว่าไฟแรงเลยกำลังที่กำลังจะก้าวกระโดดนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาตรีค่ะของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนั้นรหัส 38 เป็นKKU รุ่นที่ 32 นะคะ แล้วก็เมื่อสำเร็จการศึกษาเนี่ยก็โชคดีตอนนั้นนะคะ มีตำแหน่งงานของมหาวิทยาลัยนะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะที่ก็ได้บรรจุนะคะเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 42 นะคะ ก็ได้รับทุนนะคะทุนเรียนต่อทุนพัฒนาบุคลากรนะคะของมหาวิทยาลัยไปเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะที่จุฬาค่ะ แล้วก็กลับมาก็ได้ทำงานนะคะ แล้วก็เห็นการเติบโตของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องนะคะ จริงๆแล้วตัวเองอยู่ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่าคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับทุกคณะแต่ไหนแต่ไรนะคะ เวลาเรียนเนี่ยเราก็เรียนกับเพื่อนๆต่างคณะด้วยอยู่แล้ว เวลาทำงานคณะวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวข้องให้บริการรายวิชาพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่จริงๆแล้วตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเลยนี่คือภารกิจของคณะวิทยาศาสตร์ ก็ทำให้เรามองเห็นนะคะถึงการเติบโตไม่ใช่เฉพาะคณะวิทยาศาสตร์ทุกๆคณะและการเติบโตของมหาวิทยาลัยค่ะเพราะในโอกาส 60 ปีของมหาวิทยาลัยก็ ในฐานะเป็นบุคลากรแล้วก็เป็นศิษย์เก่าบอกได้เต็มปากค่ะว่าภูมิใจกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลือดสีอิฐเข้มข้นเลยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อังคณา บุญยืด คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น